บ่เข้าห้องน้ำเหมือนกัน จักหน่อยมื้อนี้ระบบขับถ่ายเขาคือดีเลยนะ ซุมื้อ ซุมื้อ ยายนี่ยังสองมื้อเทื่อหนึ่ง
ดู เอาแล้วไปเลย
นมเปรี้ยวค่อยล่ะ โอ้ย เอาสองอย่างเลย เอาไปเมื่อติจากไปแล้ว ดาว 10 ดวงแล้ว สวัสดียายหลาน สวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยัง กินแล้วค่ะ รองเท้าเสื้อผ้าเก่าที่บ่ได้แจก บ่ได้แจกจ่าย ทำบุญต่อพี่น้อง หมู่เจ้ามีเฮ็ดบุญมาให้ต้าวแฝดสองคนนี่ หมู่ข่อยก็เฮ็ดบุญต่อ หมู่เจ้าก็ได้บุญกันอีก ชาติหน้าหาได้ร่วมเกิดชาติเดียวกันอีกพี่น้อง จั่งใดก็ได้พ้อกันชาติหน้า จั่งใดก็ได้เกิด ถ้าบ่เกิดมันก็บ่มีโลกเนาะ มันเป็นโลกเนาะ คำว่าโลกมีเวียนว่ายตายเกิด เสียงปิดประตู ใครเปิดประตู แม่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่ลูก นั่งลง นั่งลง เป็นไหนเจ้าว่า แต่ว่าแม่ ลูกพี่จะไปหาแม่ ไม่ใช่แม่ลูก ยายบี ยายบี ยายบีเปิดประตู ไม่ใช่แม่ แม่นอนอยู่ ให้แม่นอนก่อน คืนนี้ก็ไห้ ไห้ขึ้นเวทีนำแม่ ที่แรกยายว่าสิบ่เอาออกไป ว่าให้อยู่นี่ล่ะ คนมันหลายเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ ทานข้าวยังจ้า จากอเมริกา จ้ายาย ยักษ์ค่ะยายจ๋า ทานแล้วค่ะ กินข้าวกับซุปหน่อไม้ กับปิ้งหมู ตาเล่ออกไปซื้อปิ้งไก่ปิ้งหมูมาให้หลาน สวัสดีค่ะ ไปสติกเกอร์นี่ท้าอะไรนะ มา ลงผมไป เมื่อวานนี่สตรอเบอรี่มันกินผู้ละสี่ห้าหน่วยเอาปังได้ว่ามันได้มากินดีแท้ เขากับสมซะละ แต่ว่ามันสิมีเจ้าหนึ่งได้แซ่บ อัน เอามาให้มันจะเป็นนั่น วันนี้ข่อยก็กินน้ำหลานเราดิซุมื้อนี่ข่อยกินสตรอเบอรี่น้ำหลานเราจิ้มมันเกลี่ยไหมเอามาแซ่บเลยจิ้มน้ำตาลไหม ตะกี้ก็กินว่าเป็นเด้เงินแต่ว่าเขากิน ปุ่นปั้นปูนปั้น บัวแล้ว กล้องข่อยเห็นเป็นอีหยังบุญหรือมันจังได เพชรมันไปจับไหมข่อยก็บ่ฮู้เลยเด้มัน มาจับข้างหน้านี่ ข้างหลังน่ะมันเลยเป็นภาพไปเลยข่อยบ่รู้ว่าโทรศัพท์เป็นหยังเลยบาด กระทั่งบ่เก่งโทรศัพท์บัด ผู้ใดเอากล้องหยังมาให้เขาได้ไปเบิ่งอยู่เขาจะเอาฝากหยังมาให้เนาะ ได้บุญได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ได้น้ำกันนี่ล่ะ บุญวาสนามีพาได้มาพ้อกันเจอกันทุกคนก็ได้ จังได้มาอุปการะ บุญก้อนใหญ่อย่างนี้นี่สองคน ผู้เจ้าเห็ด ชีวิตคนทั้งชีวิตเลย มันอยู่กับการเลี้ยงดูของเราว่าจะดูให้เขาไปเป็นแบบไหน เขาจะมีความกตัญญูหรือไม่กตัญญูมันอยู่กับคนเลี้ยงด้วย ว่าเราจะเลี้ยงให้เขาเป็นคนแบบไหน เราก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดี 100% แต่ว่าเราก็รู้จัก ธรรมะอยู่ เราก็รู้จักเมตตาอยู่นะคะ เราไม่ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ ดีดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับทุกคนอย่างนั้นจริงๆ คำว่าคนเป็นนักสัตว์อีหลีเบิดพี่น้อง ถ้าเป็นคนดีแท้ๆแหละแท้ๆอย่างนี้อ้ายทำอะไรอะลูก คนดีแท้ๆก็ยังโดนทำร้ายรังแกอยู่เนาะ มันก็ต้องรู้จักร้ายมั่งไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวเดินสายกลางเห็นว่า ธรรมดาล่ะเฮาอยู่นำกันโลกมนุษย์ อิหยังสิเกิดมันก็เกิด มื้อนี้เฮาก็เจอสิ่งดีๆมื้ออื่นเฮาอาจจะเจอสิ่งร้ายจังซี่ก็ได้มันก็บอกบ่ถูก ชีวิตชะตาของคนเกิดมา เราอีหยังแน่นอนกับมันแท้ อยากหยังซื้อกินนั่นพี่น้อง <laughs> น้อยก็ตายหนีจากกัน แบบอีหลีเด้เนาะแปลกอีหลี คนเรา ก็ท่านคนสิว่าเห็นกันอยู่หลัดๆไม่น่าจากกันไปเลยคนสิว่าติ พูดได้ดีอยู่ทางครัวหุ่นซักผ้า
มัม
จ้ะเอาอีกใช่ไหม
ค่ะ
เอาอีกค่ะเอ้ยเอาอีกค่ะ เอาลูกนี้ลูก ลูกนั้นเหรอคะ เอาอีกค่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ อ้าวมาแล้วรีโมทมาหน่อยหนู เพชรเอารีโมทมาค่ะ รีโมทเราอยู่ไหนนะ น้องพลอยเห็นไหมเห็นรีโมทไหมเอามา กดตรงนี้เร็วๆเอานั่นไงอยู่ข้างบนน่ะลูกถึงไหมเอาถึงไหมคะจ้า เอามาเอาถึงไหมเอาขึ้นไปอ่ะขึ้นไปค่ะ เก่งที่ยังโอ้ยแบตย้ายสิเบิด เห็นไหมลูก จ้าถึงไหมเอาถึงไหม1 2 3โอ้ยเก่งมาก เฮ้ย เก่งจังเลยมาหอมทีนึงเอามาหอมทีนึงเอามาหอมหน่อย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